ก็สำหรับ OR นะครับก็เป็น earning preview นะครับเรายัง maintain outperform นะครับ target price สิบสี่จุดแปด นะครับ ก็ยังมี total shareholder return อยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเชื่อว่า earning forecast เรามี upside นะครับ โดย quarter หนึ่งนะครับเรา estimate นะครับออกมาว่า OR เนี่ยจะมีกำไรสุทธิเนี่ย สี่พันสองร้อย ล้าน นะครับซึ่งถือว่าตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เซอร์ไพรส์เรา มากๆนะครับ เดิมเนี่ยเราเราก็คิดว่ามันดีแหละนะครับ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับก็คือดีขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ หลักๆเนี่ยที่ earning ออกมาดีขนาดนี้เนี่ยนะครับ มันน่าจะมามันน่าจะมาจากสามปัจจัยด้วยกันนะครับปัจจัยแรกเนี่ยก็คือเรื่อง cost เลยเรื่อง cost เนี่ยคือเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า ในแง่ของ OR เนี่ยสามารถทำ unit cost นะครับหรือ เอส จี แอนด์ เอ per liter เนี่ย ได้ลดลงนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ตังค์ นะครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่พอ ซี อี โอ ท่านใหม่ ขึ้นรับตำแหน่งเนี่ยก็ได้มีการรีวิวนะครับเรื่องของ cost ก็มีการลด cost มีการเลือกตัดเรื่องของสปอนเซอร์ตัดเรื่องอะไรไปในช่วงที่รัฐบาลคุมค่าการตลาด
อืม
นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ oil margin นะครับที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับโดยในไตรมาสนี้เนี่ยเรา estimate นะครับว่าตัว oil margin เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทสามสตางค์ นะครับ ก็ก็ดีขึ้นในเชิง Q on Q เนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือจาก แปดสิบสาม สตางค์เนี่ยขึ้นมาหนึ่งบาทสามสตางค์ แต่แต่ในเชิง year on year ยังลดลงนะครับ จากประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง บาทต่อลิตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็ยังเป็นผลพวงจากการควบคุมค่าการตลาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่ margin มันดีขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากไอตัวการขายไอตัว jet fuel ด้วยนะครับก็คือน้ำมันเครื่องบินเนี่ยที่ในช่วงนี้เดี๋ยวค่าการตลาดมันจะดีมากนะครับเป็นผลมาจากเทรนด์ราคาน้ำมันที่ลดลงนะครับซึ่งเจ็ตเนี่ย โดยปกติเนี่ยเวลาเวลาขาราคาขายเนี่ยเขาจะใช้ราคาหน้าโรงกลั่นเดือนก่อนหน้าในขณะที่ราคาต้นทุนเนี่ยเป็นของเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาช่วงราคาน้ำมันขาลงเนี่ยเขาจะได้
อืม
benefit margin เขาจะถ่างขึ้น นะครับ
อืม
แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับก็คือตัวสำคัญเลยก็คือ record ไอตัวยอดขายคาเฟ่อเมซอนนะครับที่ทำ record high อีกแล้วนะครับที่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่ล้านแก้วในไตรมาสหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยด้วยสามปัจจัยเหล่านี้เนี่ย
เดี๋ยวนะครับพี่ปุ๊ ขอโทษนะครับ กี่แก้วนะที่บอก Record High
หนึ่งร้อยสี่ล้านแก้วต่อไตรมาสครับ ตก
โอ้โฮ
ตกวันหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านแก้ว นะครับ
โอ้โฮ
ครับก็ถือว่าถือว่าเยอะมากนะครับ
โอ้โฮ เออโอเคครับ
แล้วแล้วมันมันมันไม่ได้ได้เฉพาะ volume ด้วยนะ margin ได้ด้วย นะครับ margin เนี่ยปรับตัวดีขึ้นจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ
อืม
ยี่สิบแปด EBITDA margin นะครับตอนนี้ขึ้นไปเกือบเกือบสามสิบเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นผลมาจากไอ้ไอ้ตัว cost control เมื่อกี้แหละ นะครับ ก็ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้ก็คือ squeeze efficiency เต็มที่แล้วก็ oil margin ก็ยังอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ภาพมุมมองในไตรมาสสองเนี่ย มันมันมันอ่อนลงแน่นอนเพราะราคาน้ำมันมันลงมาค่อนข้างเยอะลงมาแบบ เจ็ดแปด เหรียญนะครับก็คือรวมๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย โอ อาร์ เก็บ inventory ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเนี่ยมันเกิด inventory loss เกิดขึ้นซึ่งจะทำให้ oil margin ต่อลิตรเนี่ยลดลงอยู่แล้วนะครับถ้าเรา estimate ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ oil margin เนี่ยน่าจะกลับไปอยู่ในระดับสัก จุดแปด ถึงจุดเก้า นะครับ อันเนี้ยก็เป็นผลมาจากมาจาก inventory loss แต่ sale volume เนี่ยเราเชื่อว่าในไตรมาสสองเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะเพราะว่า เป็นช่วงสงกรานต์ นะครับซึ่งมันหยุดค่อนข้างเยอะคนก็เอารถออกมาใช้นะครับประกอบกับ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับก็เราก็มองดูว่าคนเนี่ยออกมาใช้รถเอารถออกมาใช้มากขึ้นเพราะว่าต้องกลับไปอยู่บ้าน นะ
ใช่
อันนี้อันนี้ก็ดูแล้ว feeling ก็ดูดูแล้วน่าจะ
เออ จริง ๆ ผมเสริม ผมเสริมเรื่องนี้พี่ปูนิดหนึ่ง คือเนี่ยผม
ครับ
track ข้อมูลเนี่ย เอ่อ ปริมาณการใช้ทางด่วน ของบริษัทบริษัทหนึ่ง กับปริมาณการใช้รถไฟฟ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย พี่ปูพูดถูกเลย นับตั้งแต่การเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ย นะครับ เอ่อ คนเนี่ยมีการย้ายกลับบ้านจากคอนโดเยอะ คือผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งคือ อ่ะ เรื่องของความกลัวตอนนี้ผมว่าเริ่มกลัวลดลงแล้วแหละ แต่มันเป็นเรื่องของการเริ่มรีโนเวทไง
ใช่
คือหลังจากสงกรานต์คนกลับมาเนี่ย คนรู้สึกว่าเฮ้ยกลับเข้าไปที่ห้อง ก็ต้องซ่อม ในอย่างพี่น้องในทีมเราก็หลายห้องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณ สาม เดือน หก เดือน ก็ต้องย้ายกลับบ้าน ย้ายกลับบ้านปุ๊บ ก็ต้องเดินทางผ่านรถผ่านทางด่วน เราจะเห็นได้เลยว่าปริมาณทางด่วนเนี่ยมันแบบ นิวไฮ รถแบบติดมากนะครับ แล้วในขณะเดียวกันรถไฟฟ้าก็ลงมาเล็กน้อย แต่ไม่ได้บอกว่ารถไฟฟ้าลงแรงนะ แต่เพียงแค่บอกว่าคนใช้ถนนหนทางเนี่ยติดเพิ่ม เพิ่มขึ้นค่อนข้างมีนัยยะ แล้วก็ผมตีความนะ ผมดูตัวเลขคร่าวๆนะ แล้วผมใช้ survey ไว้นะ มันจะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ มันซ่อมไม่เร็วนะทุกคน คือห้องห้องนึง สมมติคอนโด คอนโด คอนโดนึงมี สามร้อย ห้องอ่ะ ผู้ประกอบการเนี่ย หรือว่าคนช่าง ช่างที่เข้าไปซ่อมเนี่ย มันมีจำกัดมาก มันไม่ได้แบบโอ้ จะทำได้แบบแป๊บเดียวเสร็จ มันใช้เวลาประมาณ สอง เดือน เพราะฉะนั้นเทรนด์จริงๆตรงนี้มันอาจจะเข้าธีมพี่ปุ๊ได้นะ ก็คือปริมาณการใช้น้ำมันเนี่ย มันอาจจะสูงขึ้นด้วยนะ ปริมาณการใช้ทางด่วนสำหรับบริษัทที่มันเป็นบริษัทที่ผู้ประกอบการทางด่วนเนี่ย ก็อาจจะ enjoy กับเรื่องนี้ได้นะนะครับ เช่นแบบมีดอนเมืองโทเว มี บี อี เอ็ม ซึ่ง บี อี เอ็ม เนี่ยฝั่งของทางด่วนขึ้นเนี่ยมันเยอะกว่ารถไฟฟ้าลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันคนละสเกลกันเลยนะครับมันคนละสเกลกัน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันคือรายได้ทางด่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันรายได้รถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลามันขึ้นเนี่ยมันเยอะกว่าทางด่วนรถไฟฟ้าที่มันลงอยู่แล้วแล้วก็มีไอ้กองกองนึงที่มันเป็น Thailand Future Fund ในฝั่งตัวทางด่วนในพวกเนี้ยนะฮะนี่ก็อันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึงนะแต่พยายามตีความให้เห็นภาพว่าไอ้สิ่งที่พี่ปูพูดเนี่ยจริงเลยนะปริมาณทางด่วนที่ผมแท็กออกมาเนี่ยมันขึ้นค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะนะครับอ่ะกลับมาที่น้ำมันครับพี่ปุ๊
ครับ ครับก็โอเคนั่นนั่นก็คือภาพในไตรมาสสองมันก็คง soft ลงเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่ามันมันมันจะไม่แย่หรอกมันจะไม่แย่มากนะครับอาจจะอยู่สักแบบเอ่อ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นะครับเพราะว่า
อืม
หนึ่งเลยเนี่ยก็คือ volume มันขึ้นสองเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายก็คือ
อืม
jet fuel เนี่ยนะครับซึ่งตอนช่วงเนี้ยมันมันมันการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างดีเนี่ยนะครับเอ่อพอ volume มันเยอะขึ้นนะครับเอ่อแล้วพอเป็นราคาน้ำมันขาลง ค่าการตลาดของของ jet fuel เนี่ยน้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันจะดีมากซึ่งจะช่วยบรรเทาในส่วนของ impact ของ oil inventory loss ได้บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงบเนี่ยก็คงแบบครึ่งปีเนี่ยคงออกมาดีมากแล้วก็เปิด upside ให้กับ earning forecast ของเรา โดยในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยเราเชื่อว่า มีโอกาสสูงนะครับที่รัฐเนี่ยจะปล่อยลอยตัวในเรื่องของราคาดีเซลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตัวกองทุนน้ำมันเนี่ยมันเหลือติดลบอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านเท่านั้นเอง นะครับในส่วนในส่วนของ oil account นะครับแต่ถ้าทั้ง overall เนี่ย ก็อยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับถ้ายังเก็บเงินในอัตราเนี้ยเข้าไปนะครับ oil account เนี่ยเดือนเดียวเนี่ยก็ก็กลายเป็นบวกละแต่ว่าทั้งกองทุนเนี่ยกว่าจะกลายเป็นบวกเนี่ยก็คืออีกประมาณห้าเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่ปุ๊ครับถามนิดนึงขออนุญาตแทรกอีกทีนึงแล้วเขาดูอันไหนเขาดู overall หรือดูแค่ oil account
ผมเชื่อว่ารัฐเนี่ยนะครับจะดู overall
โอเค
นะครับเพราะว่าเพราะว่า
หกเดือนเจ็ดเดือนอืม
ใช่ประมาณประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยแหละก็ก็จะเริ่มเป็นบวก
อ่า
พอเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเก็บอีกนิดหน่อยปุ๊บแล้วผมเชื่อว่าเขาจะปล่อยลอยตัวดีเซลซึ่งทุกครั้งที่ปล่อยสมมติว่าถ้าปล่อยลอยตัวดีเซลแล้วเนี่ยนะครับก็คือการปรับราคาน้ำมันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการมากขึ้นเพราะฉะนั้น margin มันควรจะกว้างขึ้น
โอเค
นะครับ แล้วก็ โอ อาร์ เองเนี่ยก็พยายามที่จะ regain market share กลับมานะครับจากคู่แข่งนะครับที่ก่อนหน้านี้ โอ อาร์ เคย market share ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาลงมาอยู่ประมาณ สามสิบห้า นะครับก็เดิมเนี่ยเขาพยายามเหมือนกับว่าไม่ไม่แจกไม่แถมนะครับตอนนี้เขาเริ่มกลับมาแจกมาแถมก็คงต้องรอดูว่า ประเด็นพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ market share เขากลับมาได้หรือเปล่าแต่ว่าในทางกลับกันเขาก็ไปลดค่าใช้จ่ายตัวอื่นต่อนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเพิ่ม marketing expense ในส่วนของการแจกการแถมแต่ลดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าสปอนเซอร์เราก็จะเห็นไอ้ไอ้ไอ้พวกที่มันเป็นแบบสร้างแบรนด์เนี่ยน้อยลงแต่ว่าเน้นเกี่ยวกับการขายมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ย earning ก็คงกลับมาอยู่ในในทรงที่ที่ที่ดีขึ้นจากจากไตรมาสสองนะครับ โดย concern ในเรื่องของเมล็ดกาแฟเนี่ยที่ราคาเมล็ดกาแฟเนี่ยมันทำพูดได้ว่าราคาเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็นสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีเนี่ยนะครับเราเชื่อว่ารอบนี้ ร้านกาแฟทุกร้านนะครับที่เป็นแบรนด์ในปั๊มเนี่ยน่าจะปรับ น่าจะปรับราคาขึ้นหมดนะครับในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับราคาเนี่ยเขาคงไม่ได้ปรับแล้วแล้วแล้วเพื่อ maintain margin อย่างเดียว margin อาจจะ squeeze ช่วงแรกในช่วงที่ทุกคนพยายามดึงไว้แต่สุดท้ายผมเชื่อว่า margin เนี่ยมันจะมันจะกว้างขึ้นไปอีก นะครับเพราะว่าปรับทีก็ต้องปรับเผื่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของของ ตรงนี้เนี่ยก็เราเชื่อว่าทุกแบรนด์จะปรับและผลกระทบเนี่ยต่อยอดขายเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยซึ่งต่อให้ปรับคนเดียวเนี่ยผลกระทบมันก็แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราลองไปดูย้อนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ OR ปรับราคาเครื่องดื่มคนเดียวเนี่ยห้าบาทต่อแก้วเนี่ยผลกระทบก็อยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ด้วยด้วย บ้านเราเนี่ยที่
P ขึ้น Q ลงอืม
อัตรา ใช่ การอัตราการบริโภคกาแฟเนี่ยต่อหัวเนี่ยยังค่อนข้างน้อยนะครับ price elasticity เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับก็คือยังมี room ในการเติบโต ด้วยภาพรวมตรงนี้นะครับแล้วเราดู valuation เนี่ยนะครับ earning growth เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก เฉลี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ ในช่วง สอง ปีข้างหน้า แต่ว่าหุ้นเนี่ยเทรดอยู่ที่ สิบห้า เท่า พี อี นะครับซึ่งมัน imply พี อี จี เนี่ยนะครับที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เท่ากว่าๆนะครับ
อืม
หุ้นโดยปกติเนี่ยถ้าอยู่ใน environment ที่ bull สุดๆเนี่ยมันจะเทรดได้ หนึ่ง เท่า พี อี จี นะครับ
อะฮะ
แต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้โอเคเราก็คงไม่ไม่ bull ถึงขนาดหนึ่งเท่า
สถานการณ์ตลาดด้วยเออ
พีอี จี หรอก สถานการณ์ตลาดสถานการณ์อะไรต่างๆการแข่งขันอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เท่า พี อี จี เนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอไอตัว ศูนย์จุดหก เท่าเนี่ยเราก็อาจจะมองแถวๆ สิบ สิบหก บาท
โอเค
นะครับ แต่ถ้า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยเราก็อาจจะมองถึงสักประมาณ สิบเจ็ด บาทได้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองดูว่า ด้วยด้วย valuation ที่ยังไม่ได้ตึงมากนักนะครับ earning growth ที่ค่อนข้างดี earning มี upside นะครับ forecast quarter หนึ่งเราเนี่ยก็คิดเป็นเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เรา estimate ไปทั้งปี เพราะฉะนั้นเนี่ย flow ของ earning เนี่ยมันเป็นการ upgrade อยู่แล้วนะครับก็เลยยัง maintain outperform target price สิบสี่จุดแปด
อืมโอเค
เดี๋ยวก็คงต้องมีการรีวิวกันอีกรอบหนึ่งครับ
ได้ครับ พี่ปุ๊ครับกำไร หนึ่งหมื่นหกร้อย กับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หรือว่า อี พี เอส ประมาณ ศูนย์จุดแปดเก้า กับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ในปี สองห้ากับสองหก เรายังไม่ได้รวมหรือเรารวมไปแล้วเรื่องของการ lift up ตัว diesel price ไอ้เรื่องของไอ้ไอ้ที่มันมีโอกาสในการปรับขึ้นของ marketing margin ที่เราเคยบอกว่าทุกๆ สิบ สตางค์มันจะบวกขึ้นเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ กำไรอย่างเงี้ยรวมไปยังครับ
เรารวมปี สองพันยี่สิบหก ครับ
โอเค
ก็คือเราเราคิดว่ามันจะปรับขึ้นจาก หนึ่งจุดเจ็ด บาทค่าเฉลี่ยแบบแบบที่ที่รวมทั้งในส่วนของ dealer แล้วก็ในส่วนของของโอเปอเรเตอร์อย่าง OR เนี่ยครับเรารวมเราเหมาเราเหมารวมเลยนะครับตรงนี้ปรับขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเดิมสำหรับปี สองห้า แล้วไปโตเป็น หนึ่งจุดแปด คือเราไม่ได้ aggressive นะครับ earning forecast ของเรา
เออ แค่ สิบสตางค์เองอืม
แต่ว่าถ้าสมมติ ใช่เพิ่มแค่สิบสตางค์แต่ถ้าโดยปกติเนี่ย environment ที่ที่ที่มันมีการ float ราคาจริงๆราคาหน้าปั๊มจริงๆเนี่ยมันควรขึ้นไปได้มากกว่า หนึ่งจุดแปด ด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ว่ารัฐบาลชุดนี้ค่อนข้างคุมเนี่ยเราก็เอาแค่ หนึ่งจุดแปด
อาเข้าใจเข้าใจ
ก็พอ ครับครับ
โอเค ได้เลยครับพี่ปุ๊ก วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊กมากครับ
ครับสวัสดีครับ